จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล จ้ะก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันที่ยี่สิบสองกันยาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะทั้งสองรอบเนาะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ฝากช่องน้องช่อน ชาแนล ไว้อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะเราก็มาเบิ่งรายงานผลจากของหุ้นนิเคอิวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนก่อนเนาะจ้ะว่า ทั้งสองรอบนี้ออกตัวใดเนาะเราก็ไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อนจ้ะ รอบเช้าก็ให้ไปฟันสองวิ่งรูดสามกับสองจ้ะผลที่ออกมาบนออกแปดห้าเจ็ดล่างออกสี่แปด ของรอบเช้าเราก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะเนาะเราก็ไปเบิ่งรอบบ่ายต่อเลยจ้ะ ผลรอบบ่ายเนาะจ้ะเราก็ให้ไป ฟันห้า วิ่งรูดก็ให้หกกับห้าจ้ะ ผลที่ออกมาบนออก เก้าเจ็ดหนึ่งล่างออกสามสี่จ้ะ เฮากับว่าเขาคือกันเนาะจ้ะรอบบ่ายก็มีเขาบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะเฮาก็ ให้เป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็เบิ่งผลไปแล้วเนาะจ้ะทั้งสองรอบเนาะจ้ะของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนก็ไปตามต่อเลยนะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจากของวันที่ยี่สิบสองกันยายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮากลับไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะนี่ก็เป็นแนวทางนะจ๊ะของหวยหุ้นนิเคอินะจ๊ะของวันที่ยี่สิบสองกันยาเฮาก็มีให้สองรอบคือเก่านะจ๊ะเนาะซึ่งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเฮากลับไปเบิ่งของรอบเช้าก่อนเลยจ้ะ รอบเช้าเนาะกลับไปเบิ่งโตเด่นนะจ๊ะ ก็ให้เด่นเจ็ด กับ เด่นแปดจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ดจ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองเนาะเราก็มาเบิ่งโตเน้นก่อนโตเน้นก็ให้ เจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ด แล้วก็ แปดหกจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งจ้ะ เราก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือจ้ะตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะเนาะ เราก็ใช้แนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเนาะจ้ะสำหรับผู้ชื่นชอบฟันวิ่งรูดจ้ะก็ให้เข้าให้กับทุกมืออยู่เนาะจ้ะ เฮากับเบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่จ้ะ จ้ะเฮาก็เบิ่งเนาะจ้ะแนวทางรอบบ่ายของหวยหุ้นนิเคอิวันที่ยี่สิบสองกันยายนกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนจ้ะ ก็ให้ เด่นสอง กับเด่นสามจ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะ เฮาก็มาเบิ่งฟันก่อน ก็ให้ฟันสองจ้ะ วิ่งรูดก็ให้สามกับสอง ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะเฮาก็มาเบิ่งตัวเน้นก่อน ตัวเน้นก็ให้ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่งจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็สามหนึ่งจ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเนาะจ้ะก็ให้ให้แนวทางเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมือจ้ะเฮาก็สิเน้นย้ำเสมอตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่จ้ะเฮาก็จะแนวทางก็จะเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้สิเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าก็ลองเอาไปเล่นเป็นแนวทางกันเบิ่งจ้ะ เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่ยี่สิบสองกันยายนไปแล้วจ้ะ ทั้งสองรอบเนาะทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถ เอาไปเป็นแนวทางกันได้เนาะจ้ะเอาไปเสริมเนาะเพื่อเฮาจะได้เน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขแนวคิดไว้จ้ะ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า